ครับ สวัสดีนะครับ ทีมงาน นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาพบกับ เบื่อหน่ายชาย 4นะครับ คลิปนี้เรา จะพานะครับไปเที่ยว มาเที่ยวทุ่งนานะครับทุ่งนาก็คือทุ่งนาผมเองนะครับ คงจะไปไกลไหนไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้โรคโควิดนะครับเนาะโควิดมันระบาดนะครับ ก็ จะพามาเที่ยวทุ่งนาแล้วก็พอดีผมมาดูนานะครับ ก็เลยชวน น้องๆนะครับนะมา ดูนาแล้วก็พอดีเห็น นะมีสระนะครับสระก็ เห็นปลากระซิวนะครับเขาเรียกปลากระซิวหรือปลาซิวนะครับ ก็จะมานะครับ หลงจับกันนะครับ ดักข่ายนะลากข่ายกัน พอดีชวนน้องๆมา แล้วก็ หลานๆนะครับ แล้วก็ลูกชาย2คนนะครับนะเดี๋ยวเราไป กันเลยนะครับนะไป ลากปลากระซิวกันครับผม มาเลยครับ จะเป็นสระนะครับสระที่เราจะมาลงกันนะครับ อันนี้ก็ทีมงานนะครับ น้ำพุนะครับกำลังแกะอันนี้อยู่ แล้วก็ คลิปที่แล้วนะเพชรฆาตเบี้ยวเรานะครับ <laughs> วันนี้เบี้ยวเราไม่ได้นะครับเนาะอันนี้ก็ นะปั้นเพิ่งเรียนเสร็จเรียนออนไลน์นะครับนะเรียนออนไลน์นะเรียนออนไลน์เสร็จ ก็รวมกันใกล้เที่ยงแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์
เอาเรื่องวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นึกว่าวันจันทร์นะเนี่ย ลืมวันลืมอะไรไปหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับ แขกรับเชิญนะ มือสังหารของเราสองคนนะครับ น้ำพุกับเพชรฆาตนะครับมาช่วยนะมาชวนกันนะครับ เพราะว่า ออกไปไหนไม่ได้ นะเราก็จะมา ลง แล้วก็จะมาทำเมนูสัก2เมนูนะครับนะ2เมนู เอา2เมนู อันนี้ก็ ลูกๆหลานๆมาด้วยนะดูตัวนี้ครับ นี่เยี่ยมครับนะนอนอยู่บ้านก็เล่นแต่โทรศัพท์อย่างเดียว <laughs> นะออกมาทุ่งนานะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชม2เพชฌฆาตนะลง ไปดักปลากระซิวกันนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมครับผม โอเคครับ สระลูกนี้นะเราได้ไม่เท่าไหร่นะยังไม่ได้พอ กับข้าวนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะย้ายสระนะครับย้ายสระไปนู่นนะครับมีนำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราย้ายสระอีกลูกนึง เรามีทั้งหมด3สระนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทีละสระละสระถ้าตรงไหนได้เยอะเราก็พอประมาณเราก็ จะหยุดกันนะครับไป เชิญครับผม
เป็นไงพี่ตอนนี้
ไม่ได้เลย สองสระแล้วครับ เดี๋ยวอย่าท้ออย่าท้อนะครับเดี๋ยวเก็บนี่ก่อน ไป อีกสระนึงนะครับสระนึงแต่มันลึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บถ่ายนี้ก่อน เรื่อยๆอย่าไปท้อ สระนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสระนู้นนะครับอีกสระนึง นะครับแต่สระนู้นจะลึกหน่อยแต่เราก็ต้องหาให้ได้ครับเพราะว่ายังไม่พอนะครับยังไม่พอหมก นะครับเดี๋ยวตามไปสระนู้นเลยครับ ไป ดึงกูด้วย <laughs>
ไม่ลื่นเท่าไหร่
อ้าวนะครับ เมื่อเราได้วัตถุดิบกันมาแล้วนะครับนะ ตอนนี้ นะครับ นะเอาปลากระซิวนะครับนะมายำก่อนหรือ เราเรียกชาวบ้านก็นี่ก็เครื่องนะครับ หอมแดงพริก ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักอะไรนะ ผักชีไปเรื่อยนะครับเนาะผักชีไปเรื่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามา ทำกันเลยแล้วกันนะครับ หั่นเลย
สวยบรรยากาศ
นะเดี๋ยวมาหั่นเลย นะครับเขียงวันนี้ลืมเอามานะครับ เราก็ จะดัดแปลง ใส่เลยหอมแดง
เอาอะไรวะอะไร
ป่น
เกลือครับผม
พริกกับเกลือ ข้าวคั่ว ข้าวสวย
เล่นเองตบ
เพิ่มความกลมกล่อม
ด้วย
มะกรูดครับ มะกรูด ใส่เลย ใครรัดยางเนี่ย เพชรฆาตรัดยาง แน่นใหญ่ล่ะ ครับ โรยเลย พริกป่น ข้าวคั่ว มีคนกระซิบบอกพอแล้ว พริกกับเกลือ
อันนี้ที่อื่นหมู่บ้านอื่นมันมีปะ เนี่ยพริกกระเกลือ มีเหรอ
หมู่บ้านอื่นจะตำแล้วก็อันนี้ตำสดๆเลยครับนะ แขกรับเชิญเราเพชรฆาตนะ ตำมาให้
หอม
หอม
ต้มปลาแล้วน้ำมัน
เพิ่มความเปรี้ยว กวาดไป มะกรูด มะกรูดนะครับเราจะบีบกันง่ายๆขึ้นอย่างนี้
โคตร โคตรหอมอะ เพื่ออะไรครับพี่อ่ะ
เพื่อไม่ให้ เม็ดมันลงไปเราก็จะบีบหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ
โดนเปลือกมันไม่ขมอ่ะพี่
แล้วก็บดไป เปลือกถ้าโดนแล้วขมนะครับขมเราจะยกสูงหน่อย นะครับยกสูง บดไปใส่เยอะนะครับ น้ำลายไหล
สองสาม
ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ลาบปลากระซิวหรือก้อยปลากระซิวนะครับในวิถีพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรับประทาน อาหารกลางวันกันนะครับ นะเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้รู้สึกแฉะไปทั้งตัวแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวกันเดี๋ยวเชิญรับประทานอาหารด้วยกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตขอโทษทีนะครับกับคนที่ไม่กินดิบนะครับ เราอาจจะทำเป็นสุกเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่คลิปนี้ขอโทษทีที่กับคนที่ไม่กินดิบไม่อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลากันไปเท่านี้นะครับ ติดตามช่องเราด้วยนะครับเบื่อหน่ายชาย 4ไป